สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้ทางเกม Creature of Sonaria ได้ทำการอัปเดตกิจกรรมคริสต์มาสประจำปี 2025 เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้นะมีตัวละครใหม่เข้ามา 1 ตัวด้วยซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้ไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆว่าจะน่าสนใจแค่ไหนนะครับเพื่อนๆและเจ้า Creature ที่เป็นตัวละครตัวแรกของกิจกรรมคริสต์มาสประจำปี 2025 นี้จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูไปพร้อมกันแต่ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรานะไปดูรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าครับในวันนี้ทางเกม Creature of Sonaria ได้ทำการอัปเดตกิจกรรมคริสต์มาสประจำปี 2025 เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่ามีกิจกรรมใหม่ๆให้เราได้ทำกันเพิ่มขึ้นนะครับและก็มีตัวละครใหม่อัปเดตเข้ามา 1 ตัว ซึ่งเจ้า Creature ตัวนี้นะครับเป็น Creature ที่มีขนาดตัวค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆและก็เป็นตัวละครนะครับตัวแรกของกิจกรรมคริสต์มาสประจำปี 2025 นี้อีกด้วย ซึ่งชื่อของเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Norokk นั่นเอง ซึ่งเจ้า Norokk นะครับจะเป็น Creature ประเภท Winter Special นะครับเป็นตัวละครของกิจกรรมคริสต์มาสนั่นเอง ซึ่งวิธีการในการได้รับเจ้า Norokk เนี่ยเราสามารถได้รับได้นะครับจากการทำภารกิจ Winter Event นั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยสามารถเข้าไปที่มุมขวาล่างตัวนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้าไปที่ mission แล้วก็อีเวนต์ตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆเราก็จะเจอกับภารกิจ Glacial Awakening นะครับเพื่อนๆซึ่งในภารกิจนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 เงื่อนไขด้วยกันเราก็สามารถกด View Mission ได้เลยนะครับซึ่งในการทำภารกิจเพื่อรับเจ้า Norokk นะครับเพื่อนๆจะมีทั้งหมดเนี่ย4เงื่อนไขด้วยกันนะโดยเงื่อนไขแรกนะครับให้เราเนี่ยทำการกำจัด Gekifrost NPC ทั้งหมด 20 ตัวนะครับซึ่งเจ้า Gekifrost NPC เนี่ยเป็น NPC รูปแบบใหม่ที่เพิ่งได้อัปเดตเข้ามานะครับซึ่งพวกมันเนี่ยจะอาศัยอยู่โซนน้ำแข็งแล้วก็โซน Mountain นั่นเองนะครับเพื่อนๆเราก็จะพบเห็นเจ้า Gekifrost ได้จำนวนมากเลยทีเดียวก็ให้เราเนี่ยกำจัดให้ครบทั้งหมด 20 ตัว ภารกิจที่2นะครับให้เราเนี่ยทำการปา snowball นะครับใส่ผู้เล่นคนอื่นทั้งหมด 20 คนโดยไม่ซ้ำกันนะครับซึ่งในเกมเนี่ยจะมีกองหิมะนะครับเพื่อนๆซึ่งเราเนี่ยสามารถเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ทำการหยิบ snowball ขึ้นมาได้นะครับเพื่อนๆเราก็ทำการปา snowball อันนั้นน่ะใส่เพื่อนๆผู้เล่นคนอื่นนะทั้งหมด 20 คนด้วยกันนะครับซึ่งทั้งหมด 20 คนนี้เนี่ยต้องเป็นคนที่ไม่ซ้ำกันด้วยนะครับภารกิจที่ 3 นะให้เราเนี่ยทำการเล่นมินิเกมของกิจกรรมคริสต์มาสทั้งหมด 20 ครั้งนะครับซึ่งเราสามารถกดเปิด map ขึ้นมาเพื่อดูได้นะว่ามีมินิเกมอยู่ตรงไหนบ้างนะครับและภารกิจสุดท้ายให้เราเนี่ยนำ creature ประเภท Winter Special นะครับเข้าไปเล่นในเกม แล้วก็มีค่าอายุให้ครบทั้งหมดนะ66 แต้มโดยห้ามใช้โทเค็นเร่งโตนะครับซึ่งวิธีการดูว่า creature ตัวไหนเป็น creature ประเภท Winter Special บ้างเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูได้ที่ Event Shop ตรงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็กดที่ไอเทมตรงนี้ได้เลย ก็สามารถเลือก creature เหล่านี้นะครับเพื่อนๆเข้าไปเล่นในเกม แล้วก็มีค่าอายุให้ครบทั้งหมด 66 แต้มนะครับซึ่งในนี้เนี่ยจะไม่มีเจ้า Norokk และก็ Boreal Warden นะครับซึ่งทั้งสองตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆหรือว่าวิธีสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือสามารถกดไปที่ All Creature ตรงนี้นะครับแล้วก็ลองสังเกตตรงนี้ดูครับเพื่อนๆด้านล่างตรงนี้นะมันจะมีคำว่า Winter Special ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะสำหรับวิธีการในการได้รับเจ้า Norokk นะครับเพื่อนๆส่วนใครที่ไม่สะดวกทำภารกิจนะครับเพื่อนๆหรือว่าไม่มีเวลาจริงๆเนี่ยแล้วอยากได้เจ้า Norokk ไปครอบครองนะเพื่อนๆก็สามารถไปสั่งซื้อเจ้า Norokk ได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X กันได้นะครับตอนนี้ทางเรานะมีเจ้า Norokk พร้อมจำหน่ายเรียบร้อยแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็สามารถแชทไปสอบถามแอดมินกันได้เลยนะครับประมาณนี้ละกันนะครับเพื่อนๆยังไงฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับเราไปดูกันที่ค่า stat ของเจ้า Norokk กันบ้างดีกว่า ซึ่งเจ้า Norokk นะครับจะมีค่า HP หรือว่าเลือดนะอยู่ที่ 8,500 แต้มกันเลยทีเดียว damage ในการโจมตีนะครับอยู่ที่ 250 ค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ 80 ระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder นะอยู่ที่ 1 ชั่วโมงกับอีก 6 นาที หรือว่า 66 นาทีนั่นเองนะครับน้ำหนักตัวนะอยู่ที่ 8,750 ปอนด์ speed ในการเดินนะครับอยู่ที่ 35 ในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ 55 นะครับซึ่งเจ้า Norokk เนี่ยจัดได้ว่าเป็น creature ประเภท semi-aquatic หรือว่าครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเอง เป็น creature สาย carnivore หรือว่ากินเนื้อนะครับแล้วก็จัดได้ว่าเป็น creature ที่อยู่ในระดับ huge หรือว่า tier 5นั่นเอง ส่วนประวัติความเป็นมาหรือว่า description ของเจ้า Norokk นะครับเขาบอกว่า Norokk เนี่ยเป็นหมียักษ์ขนาดมหึมากันเลยทีเดียว ซึ่งพวกมันนี่ครับมีเกราะหุ้มตัวนะครับมีสีผิวหนังที่ซีดราวกับพระจันทร์ในฤดูหนาว ซึ่งพวกมันเนี่ยมักจะออกล่าเหยื่อบนแผ่นน้ำแข็งนะครับเพื่อนๆในบริเวณมหาสมุทรเยือกแข็ง โดยกรงเล็บของพวกมันเนี่ยสามารถโจมตีได้อย่างรุนแรงแล้วก็สร้าง damage ได้อย่างมหาศาลกันเลยทีเดียว และด้วยขนาดตัวที่ใหญ่มหึมานะครับเพื่อนๆทำให้พวกมันเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีนิสัยค่อนข้างดุร้ายนะครับแล้วก็กระหายการล่าอยู่ตลอดเวลาเลยนั่นเอง อันนี้ก็เป็นประวัติความเป็นมาหรือว่า description ของเจ้า Norokk นะครับที่ทางผู้พัฒนาเขาได้เขียนเอาไว้นะ ส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Norokk นะครับเพื่อนๆจะมีความแตกต่างกันตรงบริเวณส่วนหัวตรงนี้นะครับซึ่งเพศผู้เนี่ยจะมีเป็นเกล็ดนะครับที่คล้ายๆกับน้ำแข็งขึ้นมาตรงนี้ ส่วนเพศเมียเนี่ยนะครับจะเป็นคอโล่งๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นั่นเองเดี๋ยวเรานะครับเพื่อนๆนำเจ้า Norokk เข้าไปเล่นในเกมกันบ้างดีกว่านะครับแล้วก็มาดู gameplay มาดูความสามารถต่างๆของเจ้า creature ตัวนี้ไปพร้อมกันนะครับว่ามีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับและตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมกับเจ้า Norokk ในร่างวัยเด็กเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกว่าเจ้า Norokk ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยเป็น creature ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับหมีขาวในโลกของความเป็นจริงของเรามากๆเลยนะครับแต่ว่าจะมีลักษณะคอที่ค่อนข้างยาวกว่านิดนึงนะครับเพื่อนๆซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไมคอมันยาวขนาดนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างดูเท่ดีนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Norokk ในร่างวัยเด็กนี้นะจะมีค่า HP นะครับอยู่ที่ 1,275 แต้มนะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวนะสำหรับ Creature ในร่างวัยเด็กที่มีค่า HP หลักพันแบบนี้นะครับแล้วก็ยังมีความสามารถประเภท Active Ability นะถึง 3 ความสามารถกันเลยทีเดียว ซึ่งสามารถใช้ได้ตั้งแต่ในร่างวัยเด็กเลยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีความสามารถที่เพิ่ม damage ได้อย่างมหาศาลอย่างความสามารถ Spike อีกด้วยนะเพื่อนๆซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเจ้า Norokk นะครับเล่นได้ค่อนข้างง่ายมากๆเลย ซึ่งสถานที่ที่เราควรจะเล่นเจ้า Norokk เนี่ยก็น่าจะเป็นพวกโซนน้ำแข็งนะครับโซน Tundra โซน Mountain อะไรพวกนี้ใช่ไหมซึ่งในช่วงนี้เนี่ยโซน Tundra แล้วก็โซน Mountain เนี่ยมันจะมี NPC ชนิดใหม่ที่มีชื่อว่าเกคิฟอสเกิดขึ้นมานะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถจับเจ้าเกคิฟอสกินเป็นอาหารได้แบบสบายมากๆเลยนะครับซึ่งความสามารถของเจ้าเกคิฟอสเนี่ยเวลาที่มันตุยไปแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันจะ drop เป็น candy cane ออกมา ซึ่งเจ้า candy cane อันนี้เนี่ยก็สามารถกินเป็นอาหารได้นะครับและความพิเศษของเจ้า Norokk เนี่ยนะครับมันยังมีความสามารถใหม่อีกหนึ่งความสามารถที่มีชื่อว่า Gormandizer อีกด้วยนะครับเพื่อนๆซึ่งความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Norokk นะสามารถที่จะตุนอาหารเอาไว้ในตัวเองได้ ซึ่ง creature ปกติเนี่ยจะสามารถกินอาหารได้อยู่ที่ 100 แต้มใช่ไหมครับก็คือเต็มและไม่สามารถกินได้อีก แต่ว่าเจ้า Norokk นะครับสามารถที่จะกินอาหารเข้าไปได้ถึง 150 แต้มกันเลยทีเดียว ซึ่งอีก 50 แต้มที่เกินมานะครับมันจะถูก freeze เอาไว้ในตัวของเจ้า Norokk ก็จะทำให้มันเนี่ยหิวช้าลงไปอีกนะครับอันนี้เป็นความพิเศษของเจ้า Norokk หรือว่าเจ้า creature ตัวใหม่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆโดยในการกิน 1 ครั้งของเจ้า Norokk เนี่ยมันจะสามารถอยู่ได้นานมากๆเลยทีเดียวนะครับนานกว่า creature ปกติทั่วไปอีกประมาณ 1 เท่าตัวกันเลยทีเดียว และเจ้า Norokk เนี่ยก็ยังมีความสามารถ Speed Blitz นะครับเพื่อนๆซึ่งจะสามารถเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวเองได้อีกด้วยนะเพื่อนๆทำให้ในร่างวัยเด็กของเจ้า Norokk นี้เนี่ยเล่นได้ค่อนข้างง่ายกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องกินอาหารบ่อย แถมในช่วงนี้นะครับยังมี NPC หรือว่าอาหารอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งนอกจากเจ้าเกคิฟอสแล้วเนี่ยก็ยังมี NPC อีกหนึ่งชนิดด้วยนะครับที่มีลักษณะเป็นขนปุย ซึ่งเราก็สามารถที่จะจับกินเป็นอาหารได้ด้วยเช่นเดียวกันนะเพื่อนๆซึ่งเจ้า NPC ตัวนี้ก็จะเกิดเฉพาะในพื้นที่ tundra เท่านั้นอีกด้วยนะเพื่อนๆทำให้แหล่งอาหารของเจ้า Norokk ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย โดยที่เรานะครับไม่จำเป็นที่จะต้องล่า creature ตัวอื่นเป็นอาหารเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆทำให้มันค่อนข้างที่จะปลอดภัยอยู่พอสมควรนะสำหรับในร่างวัยเด็กนี้ อาจจะใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตนะครับนานสักนิดหนึ่งก็คือ 1 ชั่วโมงกับอีก 6 นาทีกันเลยทีเดียวหรือว่าประมาณ 66 นาทีนะครับทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอการเจริญเติบโตเนี่ยที่ค่อนข้างนานสักนิดหนึ่งดังนั้น เราก็สามารถล่า NPC เหล่านี้กินเป็นอาหารไปก่อนได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Norokk ในร่างวัยเด็กจากที่ผมได้ลองเล่นมานะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะความสามารถ Gormandizer นะครับเพื่อนๆที่เป็นความสามารถใหม่ของเจ้า Norokk อันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเรานะครับไปดูเจ้า Norokk ในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าจะเท่ขึ้นแค่ไหนและมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือเจ้า Norokk ในร่างโตเต็มวัยนะครับเพื่อนๆถ้าเราดูผ่านๆเนี่ยขนาดตัวอาจจะไม่ได้ใหญ่โตขึ้นมากนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้า Norokk ในร่างตัวเต็มวัยนี้นะครับขนาดตัวมันใหญ่โตขึ้นอีกประมาณ1เท่าตัวกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆแต่ว่าในร่างวัยเด็กเนี่ยมันก็ดูใหญ่อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆทำให้เราเนี่ยถ้าไม่สังเกตจริงๆเนี่ยอาจจะคิดว่าร่างตัวเต็มวัยนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่จริงๆนะครับมันมีการเทียบขนาดออกมาแล้วเนี่ยเจ้า Norokk ในร่างตัวเต็มวัยนะครับมันใหญ่ขึ้นเยอะอยู่พอสมควรนะครับซึ่งในร่างตัวเต็มวัยนี้นะครับเพื่อนๆเจ้า Norokk เนี่ยจะมีค่า HP นะอยู่ที่ 8,500 แต้มกันเลยทีเดียวถือว่าอึดมากๆเลยนะครับและมีความสามารถประเภท Active Ability นะเพิ่มมาอีกหนึ่งความสามารถก็คือความสามารถ Snow Shield หรือว่าเกราะน้ำแข็งนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเป็นความสามารถในการป้องกันตัวของเจ้า Norokk นะครับซึ่งต้องบอกว่าเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยเป็น creature สาย fighter ที่แท้จริงเลยนะครับเพื่อนๆเป็น creature สายต่อสู้อะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้เป็น creature ที่แบบมีขนาดใหญ่มหึมาอะไรขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็เคลื่อนที่ช้านะแต่ว่าเจ้า Norokk เนี่ยจะเน้นการเคลื่อนที่อยู่ในระดับปานกลางแล้วกันนะครับแต่ว่ามีความสามารถต่างๆที่มีความสามารถในการต่อสู้ที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งมีความสามารถอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆเริ่มจากความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Norokk กันก่อนแล้วกันนะครับโดยความสามารถแรกนะครับคือความสามารถ Frosty หรือว่าความสามารถในการอาศัยอยู่ในพื้นที่หนาวเย็นนั่นเองนะครับซึ่งในฤดู Winter และก็ฤดู Famine นะครับเจ้า Norokk เนี่ยจะได้รับ buff พิเศษก็คือค่าความหิวและความกระหายน้ำนะครับจะลดช้าลงนะเพื่อนๆแล้วก็จะได้รับ buff ในการฟื้นฟูค่า stamina ที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะความสามารถที่ 2 คือความสามารถ Bleed Attack หรือว่าความสามารถในการโจมตีเพื่อสร้างบาดแผลอยู่ที่ 2 แต้มก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับความสามารถ Injury Attack หรือว่าความสามารถในการโจมตีเพื่อ slow เป้าหมายอยู่ที่ 1 แต้ม ความสามารถ Berserk นะครับซึ่งความสามารถนี้เนี่ยเวลาที่เจ้า Norokk นะครับได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีค่า HP ที่ต่ำเนี่ยมันจะได้รับ buff ในการโจมตีที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับเพื่อนๆหรือว่าความสามารถนี้เนี่ยเรียกเป็นภาษาไทยได้ว่าความสามารถบ้าคลั่งนั่นเอง ต่อมาเป็นความสามารถ Block Injury อยู่ที่ 35%นะครับความสามารถ Serrated Teeth ซึ่งความสามารถนี้หากว่าศัตรูนะครับติดไปเนี่ยจะไม่สามารถรักษาสถานะ bleed ได้นะครับเพื่อนๆถือว่าค่อนข้างโกงมากๆเลยสำหรับความสามารถ Serrated Teeth อันนี้นะครับต่อไปเป็นความสามารถ Agile Swimmer นะครับความสามารถนี้เจ้า Norokk นะครับในขณะที่มันอาศัยอยู่ในน้ำเนี่ยจะได้รับ buff นะครับในการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับและค่า stamina ก็จะฟื้นฟูได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับเพื่อนๆต่อไปเป็นความสามารถ Gormandizer นะครับความสามารถนี้ก็คือความสามารถที่เราพูดกันไปตอนต้นคลิปนะครับเพื่อนๆเป็นความสามารถที่ทำให้เจ้า Norokk เนี่ยสามารถกินอาหารได้มากกว่า creature ปกติทั่วไปอีก 50 แต้มนั่นเองซึ่งเจ้า Norokk นะครับสามารถกินอาหารได้สูงสุดอยู่ที่ 150 แต้มกันเลยทีเดียวนะครับแต่จะมีข้อเสียก็คือเวลาที่เจ้า Norokk นะครับกินอาหารเกิน 100 แต้มขึ้นไปเนี่ยความเร็วในการเคลื่อนที่ของมันนะครับเพื่อนๆจะลดช้าลงนั่นเองนะครับเล็กน้อยเท่านั้นนะแล้วก็ความสามารถ block frostbite หรือว่าต้านทานสถานะหนาวเย็นนะครับอยู่ที่ 100% เลย ความสามารถ block bleed หรือว่าต้านทานสถานะการเกิดบาดแผลนะอยู่ที่ 45%ความสามารถ Silent Hunter นะครับความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Norokk เนี่ยสามารถจู่โจมเหยื่อโดยที่เหยื่อไม่รู้ตัวได้นะครับเวลาที่มี creature ตัวอื่นเข้ามาใกล้ๆเนี่ยปกติแล้วมันจะมีวงล้ออยู่รอบๆตัวใช่ไหมแต่ว่าสำหรับเจ้า Norokk เนี่ยเวลาที่มันเข้าไปใกล้ creature ตัวอื่นเนี่ย creature ตัวอื่นนะครับจะไม่มีวงล้อตัวนี้ขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Norokk นะแล้วก็ความสามารถ Frostbite Attack หรือว่าโจมตีเป้าหมายเพื่อทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะหนาวเย็นอยู่ที่ 0.5 แต้ม และสุดท้ายก็คือความสามารถ Wing Shredder หรือว่าความสามารถในการโจมตี creature ประเภทบินนะครับหรือว่าความสามารถในการตัดปีกนั่นเองซึ่งหากว่ามี creature ประเภท glider หรือว่า creature ประเภทบินเนี่ยนะครับโดนเจ้า Norokk โจมตีเข้าไปนะครับเพื่อนๆ creature เหล่านั้นเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานความสามารถในการบินได้เป็นระยะเวลาสั้นๆนั่นเองนะฮะส่วนความสามารถประเภท Active Ability นะครับจะมีทั้งหมดเนี่ย5ความสามารถด้วยกันนะครับความสามารถแรกคือความสามารถ Dart หรือว่าความสามารถในการพุ่งตัวใต้น้ำนั่นเอง ความสามารถที่2นะครับคือความสามารถ Ambush หรือว่าความสามารถในการวิ่งเพื่อจู่โจมนะครับความสามารถที่ 3 คือความสามารถ Speed Blitz ซึ่งเวลาที่เราทำการกดใช้แล้วนะครับเจ้า Norokk เนี่ยจะทำการสละค่า stamina ของตัวเองออกไปจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวเองอย่างมหาศาลกันเลยทีเดียว และก็ความสามารถ Snow Shield หรือว่าความสามารถเกราะหิมะนะครับซึ่งความสามารถนี้เวลาที่เราทำการกดใช้แล้วเนี่ยเจ้า Norokk นะครับจะทำการสร้างเกราะน้ำแข็งขึ้นมานั่นเองนะครับเพื่อนๆและสุดท้ายก็คือความสามารถ Spike อยู่ที่ 35% ซึ่งเวลาที่เราทำการกดใช้นะครับเจ้า Norokk เนี่ยจะทำการเพิ่มพลังโจมตีของตัวเองอย่างมหาศาลเลยทีเดียว ซึ่งสามารถเพิ่มได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 35% ตามหลอดด้านล่างเลยนะครับเพื่อนๆประมาณนี้แล้วกันนะครับและนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Norokk หรือว่าเจ้าหมีขาวยักษ์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกว่าเป็น creature สายต่อสู้นะครับใครที่เป็นเพื่อนๆผู้เล่นนะที่ชื่นชอบ creature ที่แบบว่าสายบู๊สายต่อสู้อะไรประมาณนี้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ผมเห็นเจ้า Norokk ออกมาเป็นรูป concept นะครับเพื่อนๆผมคิดว่าเจ้า Norokk เนี่ยจะเป็น creature ที่แบบอยู่ใน tier 3หรือว่า tier 4ซะอีกนะครับเพื่อนๆแต่ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยยัดให้เจ้า Norokk นะครับมาเป็น creature tier 5กันเลยทีเดียวก็ถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากๆเลยทีเดียวนะครับทำให้เราเนี่ยมี creature ประเภทสาย fighter อีกหนึ่งตัวใน Creature of Sonaria ให้ได้เล่นกันนะครับเพื่อนๆซึ่งจากที่ผมได้ลองเล่นมานะครับมันเนี่ยเป็น creature ที่เล่นได้ง่ายมากๆเลยนะครับหรือว่าจริงๆแล้วใครที่แบบชอบเล่นชิลๆนะครับเพื่อนๆไม่ชอบไปยุ่งกับใครเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถนำเจ้า Norokk ไปเล่นได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่ามันเนี่ยสามารถที่จะตุนอาหารไว้ในตัวเองได้เยอะมากๆเลยนะครับนานๆทีนึงเนี่ยจะกินสักครั้งหนึ่งนะครับและเวลาการกินหนึ่งครั้งเนี่ยก็สามารถอยู่ได้นานมากๆเลยนะครับและอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะว่าเวลาที่เราเล่นเจ้า Norokk เนี่ยเราสามารถจับ NPC ต่างๆที่อยู่โซนหิมะเนี่ยกินเป็นอาหารได้ใช่ไหมครับเพื่อนๆซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยเรายังหาอาหารใต้น้ำกินได้อีกด้วยนะเพราะว่าเจ้า Norokk เนี่ยมันเป็น creature ประเภท semi-aquatic นะเพื่อนๆเห็นมันมีแบบเท้าสี่เท้าสี่ขาแบบนี้เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็น creature ประเภทพื้นดินใช่ไหมแต่ว่าเจ้า Norokk นะครับมันเป็น creature ประเภท semi-aquatic และยิ่งเข้าไปอีกนะครับเจ้า Norokk เนี่ยมันสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าบนพื้นดินอีกด้วยนะในขณะที่มันอาศัยอยู่ใต้น้ำนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าหากว่าใครที่แบบไม่ชอบความเชื่องช้านะครับเพื่อนๆอยากได้แบบการเคลื่อนที่เร็วๆเนี่ยเพื่อนๆควรที่จะนำเจ้า Norokk นะครับไปเล่นใต้น้ำนะครับเพื่อนๆมันก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วมากกว่าบนพื้นดินนะครับเพราะว่าด้วยน้ำหนักตัวที่มากเนี่ยนะครับเพื่อนๆทำให้เวลาที่เจ้า Norokk มันอาศัยอยู่บนพื้นดินเนี่ยมันจะสามารถเคลื่อนที่ได้ช้านะครับเพราะว่ามันต้องแบกน้ำหนักตัวของตัวเองเอาไว้นั่นเองเวลาที่มันอยู่บนพื้นดินนะแต่ว่าเวลาที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันสามารถที่จะลอยน้ำไปได้นะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องแบกน้ำหนักตัวเองก็จะทำให้มันเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเล็กน้อยนั่นเองนะครับเพื่อนๆบวกกับยังมีความสามารถ Agile Swimmer อีกด้วยนะครับก็จะทำให้มันเนี่ยเคลื่อนที่ได้รวดเร็วขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับเพื่อนๆประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้า creature หมีขาวยักษ์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเป็น creature อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวและที่สำคัญก็คือยังเป็น creature ประเภท Limited Creature อีกด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถรับได้เฉพาะในช่วงกิจกรรม Winter Event หรือว่ากิจกรรมคริสต์มาสเท่านั้นนะครับซึ่งหลังจากที่จบกิจกรรมคริสต์มาสไปแล้วเนี่ยเราก็น่าจะต้องรอช่วงคริสต์มาสปีหน้าอีกทีหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆกว่าจะได้รับเจ้า Norokk ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้า creature ตัวนี้นะครับเหมาะกับเพื่อนๆสาย ทุกแนวเลยแล้วกันนะต้องใช้คำนี้นะครับสายต่อสู้ก็ได้ใครที่แบบชอบเล่นชิวๆเนี่ยก็เล่นได้เช่นเดียวกัน หรือว่าใครที่เป็นสายสะสมนะครับชอบ creature แบบ limited นะก็สามารถเก็บสะสมได้เช่นเดียวกันนะครับจัดได้ว่าเป็น creature ที่น่าสนใจมากๆอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับเป็นตัวละครแรกของกิจกรรมคริสต์มาสประจำปี 2025 ด้วยนะครับเพื่อนๆมีชื่อว่าเจ้า Norokk นั่นเองเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้า creature ตัวนี้นะครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะหรือว่าใครลองเล่นมาแล้วนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้า creature ตัวนี้นะก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยหรือว่าแนะนำเพื่อนๆผู้เล่นคนอื่นได้เช่นเดียวกันนะเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ